สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้ก็คือแบบว่าอ่ะเปลี่ยนฉากมาในโทนสีน้ำตาลกันเลยเดียวเชียว ใช่ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาแนะนำผลิตภัณฑ์ใน Collection ใหม่จาก Cosluxe นั่นเองนะคะ มาในธีม Cafe Hopping เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าไอเทมใหม่ของ Cosluxe ใน Collection นี้มีอะไรกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่อันแรกค่ะ ต้องบอกก่อนนะว่า Collection ใหม่ของ Cosluxe นะเขาจะรวมไอเทมงานตาทั้งหมด ในแบบว่าแคปชั่นเก๋ๆว่าเหมือนยกคาเฟ่มาไว้บนตาอ่านั่นไง คราวนี้ Cosluxe เล่นใหญ่จัดหนักมากทำ Eyeshadow palette มาทั้งหมดถึง สาม โทนสีด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ แล้วดูแพ็กเกจง packaging เขาดิทุกคน น่ารักไหมคาเฟ่คาใจสุดๆเลยดูดิ การดีทรงดีไซน์อะไรก็คือน่ารักฉ่ำกรุบมากนะคะ สีทั้งหมดจะมีทั้งหมด สาม โทนสีค่ะ จะมีแบบว่าโทนส้มไหมดูจากแพ็กเกจส้มนะคะ จะเป็นสีวอฟเฟิลนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชมพูนะคะ ชื่อว่า Pink Velvet แล้วก็อันนี้แน่นอนโทนน้ำตาลเข้ากับฉากหลังที่สุดเลยนะคะสำหรับสีบราวนี่นั่นเอง อันนี้ก็คือ Eyeshadow Palette ในหนึ่ง palette ของเขาอะจะมีทั้งหมด สี่ โทนสีด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ เท่าที่แบบว่าลองอ่านแล้วก็ดูจากเอ่อ reference ในคำจำกัดความต่างๆนะเขาจะมีทั้งเนื้อ matte shimmer และ glitter เลย อยู่ใน palette เดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญสำหรับใครที่แบบว่าแต่งตาไม่เป็นนะ ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เขามี step ในการสอนนะคะลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ step กันเลยทีเดียวเชียวบอกเลยว่าถึงคุณจะไม่ใช่แบบมือโปรในการแต่งแต่สามารถทาอายแชโดว์ตัวนี้เราให้ feel แบบว่าละมุนตุ้นเหมือนแบบเป็นสาวคาเฟ่ได้ไม่ยากเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะมีในส่วนของอายไลเนอร์อายไลเนอร์เขาจะแบบเป็นน้ำตาลอะล็อตนี้ด้วยความที่แบบเป็น Cafe Hopping คาเฟ่ก็คือจะมีแบบโทนน้ำตาลน้ำตาลเข้มน้ำตาลกลางน้ำตาลอ่อนใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นน้ำตาลทั้งหมดเลย แล้วคือแบบว่าดูความแพ็กเกจง packaging เขาทุกคน อันนี้คืออายไลเนอร์ของน้องเขาทั้งหมดเลยค่ะสำหรับของแบรนด์ Cosluxe จะมีทั้งหมด สาม โทนสีด้วยกัน อันแรกเนี่ยจะเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ อันที่สองเนี่ยจะออกน้ำตาลแดงหน่อยจะเป็นอะโฟกาโต้นะคะ แล้วก็อันที่ สาม จะเป็นน้ำตาลแบบหม่นเทาหน่อยนะคะ จะชื่อสีว่าดาวโกนาแล้วอยากจะให้ดูสัมผัส texture ทุกคนใครที่ยังไม่เคยได้จับต้องผลิตภัณฑ์ Collection ใหม่นี้ของ Cosluxe สิ่งที่เอมอยากจะแนะนำที่สุดทุกคนค่ะ ต้องไปสัมผัสในส่วนของอายไลเนอร์และ gel liner คือด้วยความแท่งเขาอะทุกคน มันจะมีความนุ่ม เอมไม่รู้จะบอกว่ายังไง คือตัวแท่งอะมันนุ่ม มันจะต่างจากอายไลเนอร์ปกติที่เอมแบบว่าเคยจับ อันนี้ก็คือจะแบบเป็นแข็งๆใช่ไหมแข็งๆมันๆด้านๆปกติ แต่อันเนี้ยมันคือแบบจะเป็นความนุ่มอะ feel แบบว่าแบบเนื้อสัมผัสแบบ soft touch อะไรอย่างงี้ไหมมันคือมันนุ่มๆอ่ะจับไปแล้วนุ่มๆนิ่มๆนะ แล้วหัวอายไลเนอร์ตัวนี้นะทุกคนดูแท่งดิ แค่เนี้ย เล็กกว่านี้ก็คือไม่น่าจะใช่อายไลเนอร์แล้วนะ น่าจะเป็นไส้ดินสอ คือมันเล็กมาก แล้วเส้นแบบเนี้ยคือบอกเลยว่าคมมาก เอมได้ทำการสวอชสีทั้งหมดทั้งผลิตภัณฑ์เอาไว้เดี๋ยวจะขึ้นรูปแปะไว้ให้ แล้วถ้าใครอยากจะแบบดูสีชัดๆ ฉบับจัดเต็มนะ เข้าไปดูที่ ไอ จี ของเอมหรือว่าใน Facebook Fanpage Aimmerosechannel ได้ เอมแปะรูปไว้ให้แล้วก็อธิบายรายละเอียดอะไรแบบชัดเจนทุกผลิตภัณฑ์กันเลยทีเดียวเชียวค่ะ มาต่อกันในส่วนของ gel liner เดี๋ยวเราขอแนะนำกันก่อนนะ เดี๋ยวจะแบบลองหยิบสักบางสีมาแต่งเป็น create look ให้ทุกคนได้ชมกันนะ อันต่อมานะคะก็คือจะเป็นนี่ในส่วนของ gel liner gel liner ของเอ่อ Cosluxe ตัวใหม่ตัวนี้จะมีทั้งหมด ห้า โทนสีไล่เรียงตามลำดับไปนะคะ จะมีน้ำตาลเข้มกลางอ่อนและที่สำคัญคือสีที่ peak ที่สุดคือเบอร์ สี่ กับเบอร์ ห้า เนาะเขาเป็น glitter และ shimmer นะ สีแรกอ่ะจะเป็น Hot Cocoa น้ำตาลเข้ม สีที่สองนะคะ Lemon Tea น้ำตาลแดง สีที่สามนะคะ Milk Tea น้ำตาลเริ่มอ่อนแล้ว แล้วก็สีที่สี่นะคะ Root Beer Float นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นสีน้ำตาลที่แบบว่ามันจะมีหนึ่งเหมือนน้ำตาลคาราเมล แต่ว่ามันมี glitter อยู่ในเนื้อสีเจลตัวนี้ด้วย แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ Cream Soda อันนี้คือแบบเป็นน้ำตาลที่มี shimmer เลย สีเนี้ยวาด dolly eye อ่ะเอ็มวาดได้สวยมากๆ เพราะว่ามันแบบจะเป็น shimmer นะ เอ็มแปะรูปเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะคะ เผื่อว่าจะเป็น inspire ในการตอบโจทย์ในการที่จะแบบไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ เอาล่ะ วันนี้มาในธีมสีน้ำตาล แต่ว่าดิฉันจะไม่แต่งโทนน้ำตาล เพราะว่าอยากจะลองฉีกแหวกแนวให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าน้องเขามาด้วยกันทั้งหมดถึง สาม โทนสี แต่ถ้าถามว่าจะโทนชมพูไหมก็ก็อาจจะไม่เข้ากับ backdrop เท่าไหร่ <laughs> ใช่ไหมคะ อาจจะแบบว่าขอมาใน way ที่แบบเป็นวอฟเฟิลนิดนึงแล้วกันนะคะ จะเป็นโทนส้ม อ๋อ brick brick orange tone ส้มทอง ส้มทองทองนะคะ ประมาณนั้น อ่ะ โอ้โห ทุกคน แพ็กเกจทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะ ว่าถ้าซื้อไปกระแทกกระทันแล้วมันจะหลุดหรือน้องจะตุยเย่ก่อนที่จะถึงมือในการใช้งานทุกคนดูสิ ความแบบ เขาแพ็คมาอย่างเงี้ย คือใส่ใจอะไรขนาดนี้ก่อน ใช่ปะแต่คือส่วนใหญ่ที่เอ็มเคยเห็นมาอายแชโดว์เวลาแกะออกจากกล่องแล้วก็เอาแกะแล้วแกะเลยค่ะ ไม่มี support อะไรแบบนี้นะคะ แต่อันนี้คือดีมี support เฮ้ยดีงามมากอะใส่ใจมากทำถึงมากนะพูดเลยชื่นชมจากใจเลยนะจ๊ะ ต่อมาก็คือในส่วนของ palette อะให้ดู palette กันใกล้ๆทุกคนค่ะ palette ของน้องเขานะทั้งหมดที่เอ็มเห็นสาม palette นะจะเป็น way นี้ทั้งหมดเลยค่ะ จะเป็นทรงประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็สีอ๋อเขามี step มีหน้าล่ะที่กล่องด้านหลังนะคะ เขาจะมีแบบว่า step ในการสอนเอาไว้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องทายังไง ด้านหลังตรงนี้ก็จะมี step ในการสอนเหมือนกัน แล้วก็จะมีชื่อสีอ่ะเขียนระบุเอาไว้ตาม step ด้วย step ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสีอันนี้นะ ชื่อสีว่าคาราเมลนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าอันนี้ให้ทาทั่วเปลือกตา เอ็มจะลองแต่งตาม step ที่เขาระบุมาเลยนะว่าเฮ้ยมันจะแบบปังแค่ไหน โอ้ pigment ความ pigmented ป๊าดแม่เจ้าสีดี นี่นะเอ็มเกลี่ยแล้วนะ เบอร์หนึ่งนะ ทั่วทั้งขอบตาบนและล่าง อ่ะ ทุกคนเอ็มจิกทีเดียวเองนะ สีแบบคือติดแปรงขึ้นมาเลย นี่ ได้แล้วอุ้ยเป็นโทนส้มน้ำตาลทองที่แบบเฮ้ยสวยนะ สองสีคือแบบเออมาแล้ว อ่า step ที่สองจะเป็นน้ำตาลน้องคนนี้ น้องเขาแบบว่าเหมือนปั๊มลายนูนอะลายแบบว่าอะไรนะ paisley ใช่ไหมไขว้ๆกันแบบเนี้ย paisley ใช่ไหมเออนั่นแหละปั๊มลายนูนด้วยเฮ้ยดีงามมาก ขอบตาบนใช่ไหมเขาให้ทาถึงตรงนี้ เฮ้ยสวยอะทุกคนสีวอฟเฟิลสวยมากว่ะทำถึงอะว่าแต่ละดูสวยมากเลยชอบมากเลยอะนี่ ดูดิ ออกมาแล้วอะต่อไป step ที่สาม step ที่สามน้องคนไหนเอ่ย น้องคนนี้ สีน้องคนนี้ glitter คนนี้ เขาจะให้ทาบริเวณกลางตาบนแล้วก็ใต้ตาล่างนิดเดียว สีนี้สีนี้สีนี้ จุบขึ้นมา จุบจุบเนี่ย นิดเดียวเองอะติดแล้วว่า ถ้าจริงๆนะ ถ้าเป็น glitter นะ แนะนำให้ใช้นิ้วดีกว่า อืม จะแบบเลิศกว่างาม แต่ว่าใต้ตาล่างยังไงก็ต้องใช้แบบว่า แปรงอยู่ดี เพราะว่ามันซอกซอนเข้าไม่ถึง เพราะว่านิ้วเราก็ใหญ่เกินเบอร์เนาะ step ที่สี่เนี่ยสุดท้ายเลย ต้องเอาแปรงจิ๋วขั้นสุดทุกคน เพราะว่าน้องเขาจะคือแบบว่ามา tap บริเวณหัวตาเพื่อเป็นการเปิดไฟให้ดวงตา สีที่สี่นี่คือสีสุดท้ายคือสีนี้ค่ะ นี่เลยน้องคนนี้เลย อันนี้จะลองทาให้ดูข้างนึงก่อนนะ ว่าเออเวลาทาออกมาสีมันจะเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเอ็มจะไปแบบไปแต่งอีกข้างนึงแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นต่อในผลิตภัณฑ์ที่เออสองและผลิตภัณฑ์ที่สามต่อไป อันนี้เปิดไฟให้หัวตาแล้วจะเป็นประมาณนี้ เป็นไงอะจึ้งอยู่นะ โอเค ทุกคนไปแต่งตาอีกข้างมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้แหละจะมากรีดอายไลเนอร์ให้ทุกคนได้ดูกัน อย่างที่บอกนะว่า Cosluxe รอบเนี้ยเขาทำมาเป็นสีน้ำตาลทั้งหมด ซึ่งทุกคนรู้แฟนคลับรู้เอ็มเป็นคนไม่กรีดอายไลเนอร์สีน้ำตาลเลยในชีวิต ก็จะพยายามให้เข้าถึง Collection นี้ให้มากที่สุดแล้วกันนะคะ ก็จะขออนุญาตเลือกแล้วกันเนาะที่แบบว่าเอ็มลอง swatch มาเอ็มรู้สึกว่าถ้าดูจากกล่องนะเอ็มรู้สึกว่าถ้าเอสเปรสโซ่มันอาจจะไม่เข้ากับในความโทนส้มที่เอ็มเลือกมาเอ็มเลือกสีอะโฟกาโต้แล้วกันเบอร์สองน้องเขาจะแบบมีความแบบส้มๆน้ำตาลส้มๆแดงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอะลองดูเลยแล้วกัน นี่นะคะ ตัวแท่งจะแบบนุ่มอ่ะชอบอยากให้ทุกคนไปลอง ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ถ้าได้ลองแล้วจะรู้สึกจะเข้าใจว่าอ๋อความนุ่มที่เอ็มกำลังพูดถึงอยู่มันเป็นยังไงอะ นะ เริ่มเลย เดี๋ยวลองกรีดดู เอ็มช่วงเนี้ยเอ็มจะเป็นคนกรีดอายไลเนอร์แค่บริเวณหางตาเท่านั้น ส่วนเอ่อ gel liner หรือ inliner จะค่อยๆถมด้านใน เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงเวลาในการกรีดแบบเนี้ย พื้นที่ชั้นตาเราอะมันเบิกโพรงมากขึ้น ไม่รู้ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหม แต่เอ็มรู้สึกว่าแบบเนี้ยเออ มันมันตอบโจทย์เอ็มมากกว่า เอ็มก็เลยชอบกรีดแบบนี้นะคะ ลองดูนะทุกคน อุ้ย ทุกคนมันเป็นสีน้ำตาลที่กลมกลืนกับสีลูกตาเอ็มมากเลยอะ อุ้ยดี ดูดิ เห็นหางตาปะ มันดูเออรู้ว่าเรากรีดอายไลเนอร์แต่มันไม่ได้ดูดุเหมือนปกติที่เอ็มกรีดเลยอะ มันมีความละมุนอะเนี่ย เอ็มจะกรีดอายไลเนอร์เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวเอ็มจะลงด้วย gel liner เลือกสี Lemon Tea ตัวนี้นะคะ gel liner ของ Cosluxe นะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เอ็มเคยใช้ตัวนั้นอะมันจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นรุ่น Trust Me ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วเอ็มชอบมากตามหาตอนตอนนี้คือสีน้ำตาลตัวนั้นนะหมดไปแล้ว แล้วเขาทำมาใหม่เป็นอันนี้ แต่คือตัวแท่งอะแล้วหัวของมันอะเอ็มรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยจะเล็กกว่าตัว Trust Me ตัวนั้นทุกคน แต่ว่าเรื่องความติดทนเอ็มสวอตไปแล้ว เอ็มลองไปแล้ว แม่เจ้าติดทนมาก ต้องใช้ Mega Remover เท่านั้นน่ะ Cleansing ปกติที่เอ็มใช้มันลบไม่ออก คือแบบทำถึงมาก มันแน่น มันดีมาก ทำไมมันเขียนง่ายจังอะ อันนี้เขียนง่ายจัง เอ็มลากไปมันติดแล้วอะทุกคน แต่ถ้าตัว Trust Me อาจจะต้องมีแบบว่าฝนฝนที่หลังมือนิดนึงนะ ด้วยความที่แบบว่าน้องเขาอาจจะหัวใหญ่กว่าหรือเปล่า หรือว่ายังไงไม่รู้แต่คือ ตัวนี้มันเขียนง่ายกว่า เนี่ยเอ็มลากไป คือ inliner มันจะมีความเชื่อมเชื่อมอยู่ในเนื้อลูกตาเวลาถ้าเขียนนะคุณแบบอาจจะต้องฝนต้องถูอะไรเงี้ยถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ได้เขียนง่ายมาก แต่อันนี้คือแบบ ฉันลากไปแล้วมันติดแล้วอะแก ซื้อตามทุกคน ต้องตามมีทั้งหมด ห้า สี ขอเล่นกับสีครีมโซดาหน่อย เพราะว่าตัวนี้น้องเขาจะเป็น shimmer จากที่ดูสวอชกันไว้ใช่ไหมทุกคน ครีมโซดานี่ก็จะเป็น shimmer เลย เอ็มอยากจะแบบลองเอามาแบบ wing บริเวณตรงเนี้ย ว่าเป็น dolly eye อะ ตัวนี้นะเอ็มรู้สึกว่าถ้าสมมติเออคนไหนที่แบบว่าไม่ถูกจริตในการที่จะมาเขียนเป็น inliner แนะนำเบอร์ครีมโซดาตัวเนี้ยเอามาวาดเป็น dolly eye ได้นะ เพราะด้วยความที่อย่างที่เอ็มบอกว่ามันติดทนมากมันสามารถอยู่บริเวณเออถุงใต้ตาที่เราวาด dolly eye ได้โดยที่แบบไม่หลุดแน่นอนอะเออพอมันดีเราก็อยากจะเล่นไปเรื่อยๆงั้นแล้วยังอยากลองวาดแบบ dolly eye ใต้ตาอลุ่มจ๊ะอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะอ่ะถุงใต้ตาของฉันอยู่ตรงนี้ ฉันก็จะวาดไปประมาณนี้ เกิดมาไม่เคยวาด dolly eye เลยเว้ย ครั้งนี้ Cosluxe ทำให้ฉันวาด dolly eye ได้ มาแล้วข้างนึง เดี๋ยวลองอีกรอบนึง รู้ว่าข้อดีของการวาด dolly eye คืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกมันสามารถปิดรอยคล้ำใต้ตาของดิฉันได้จ้ะ คนจะไม่โฟกัส ความดำความคล้ำของใต้ตาเว้ย แต่จะไปโฟกัสกับอีน้องเขา dolly eye แทน ใต้ตาอลุ่มเจาะมาก แบวฉ่ำกรุบมากแล้วก็ไปดัดขนตาปัดมาสคาร่ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทีนี้จะมาสรุปให้ฟังละกันว่า item ไหนที่ทุกคนจะต้องมีจริงๆอะถ้าใน Eyeshadow Palette นะคะ เขาจะมี สาม โทนนะ เอ็มรู้สึกว่าอันเนี้ยต้องเก็บทุกสี เพราะว่าถึงจะเป็นส้มนะ แต่เป็นส้มทองที่สวยมากอย่างวันนี้ที่เอ็มจับคู่สีแบบว่าแต่งขึ้นมาตาม step ที่เขาบอก หนึ่ง สอง สาม ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นสาวหวานก็คือโทนชมพูบอกเลยว่าเข้า แล้วก็โทนน้ำตาลที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นว่าแบบว่ากล่องเขาจะดูเหมือนน้ำตาลแบบใสฟอใช่ไหมแต่จริงไม่ใช่ค่ะ น้องเขาเป็นน้ำตาลเกาหลีคือแบบว่ามีความนวลละมุนบ้าง ดูจากสีที่เอ็ม swatch เอาไว้ให้ดูก็ได้นะคะ ทั้ง สาม สีอันนี้ถึงบอกว่าต้องมีนะคะ ต้องเก็บเลยทุกสีแล้วก็แพ็กเกจนะสำหรับคนที่แบบว่าทำเล็บมือมาในในส่วนของเล็บเจลหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลในเรื่องการแคะแกะเกาแพ็กเกจเลยคือแบบเปิดขึ้นมาใช้ง่ายๆเลยอะไม่ต้องแบบใช้เล็บจิกไปเพื่อแบบเปิดอะเออทำไมแบบแบรนด์อื่นเขาไม่ทำแต่คืออันเนี้ยเขาทำแล้วถึงแบบ touch ใจมากในส่วนอันนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงสำหรับเอ่อตัวอายไลเนอร์ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่เอมบอกเลยว่าต้องมี ทุกคนลองไปเลือกสีเอาละกัน ถ้าอย่างเอมอ่ะเป็นคนที่แบบว่าชอบกรีดอายไลเนอร์สีดำใช่ไหมเอมก็จะอยู่ประมาณเอสเปรสโซ่เบอร์หนึ่งหรือไม่ก็อะโฟกาโตเบอร์สองอาจจะยังแบบว่าไปไม่เวถึงดาวโกนาแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบว่าแต่งเอ่อตาโทนละมุนกรีดอายไลเนอร์น้ำตาลอยู่แล้วอ่ะบอกเลยว่าดาวโกนาห้ามพลาดเลยนะ ในส่วนของอายไลเนอร์นะคะ อีกอันนึงนะคะที่จะพลาดไปไม่ได้เลยก็คือสีของ inliner หรือว่า gel liner นั่นเอง เขาจะมีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะ เอ็มอยากจะบอกเลยว่าถ้าทุกคนอยากจะมี เอ็มแนะนำทั้ง ห้า สีทุกคนจะต้องตำเพราะมันใช้ต่างสถานการณ์กันได้ ไม่ว่าคุณจะเอามาแบบว่ากรีดอายไลเนอร์หรือว่าวาดขอบตาหรือแม้กระทั่งแบบมาเขียนแบบ fake กระ หรือแม้กระทั่งแบบว่าจะเอาเบอร์สี่หรือเบอร์ห้ามาเขียน dolly eye ที่เอ็มทำให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้ก็ได้ คือมันเป็น item ที่จะต้องมีจะต้องเก็บ ถ้าคุณเป็นคนชอบแบบว่าแต่งตาละมุนละมุนแล้วก็ต้องการความติดทนนะ บอกเลยว่าทั้ง gel liner และ inliner ของ Cosluxe ทั้ง สองตัวเนี่ยคือยืนหนึ่งมาก ทดสอบแล้วทดสอบอีก ประสิทธิภาพในการกันน้ำติดทนนี่คือแบบที่สุด ถ้าไม่ใช้รีมูเวอร์บอกเลยว่าเอาไม่ออก ถูหนังตายืดแน่นอนนะคะ บอกกันไว้ก่อนเลย เอาล่ะก็ถือว่าเป็นการแบบว่ามาแกะรีวิวนะคะ แล้วก็เออบอกเล่าพร้อมกับเอ่อการใช้จริงให้ทุกคนได้ดูนะคะ กับ Collection ใหม่ของ Cosluxe ในชื่อ Collection ว่า Cafe Hopping นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะแบบว่าได้inspire หรือว่าได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้ในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะคะ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel เอ็มให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเอ็มนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย